ครับมื้อนี้เฮามาเบิ่ง ระบบเพาะฟักเนาะครับ อันนี้เป็นมื้อนี้เพาะปลาคาร์ฟเนาะครับ ที่ฉีดเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเพาะฟักนะครับ อันนี้คือถังเพาะเนาะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ในถังนี่ครับ แล้วไข่มันก็สิหล่นออกมานี่นะครับ
จูตรงนี้ใส่แม่นบ่ นี่ เมื่อชีพเขาเห็นว่าคนน่ะ เป็นปุ๊บ ตาตบหน้ามาเป็นรอยเกียร์แล้วมันเคยวัน
ว้ายปล่อย
เพิ่นเป็นนักวิชาเบิดเพิ่นมาอยู่กับเพิ่น วิชาหลายบ่
แม่นครับ
เอ้า เบิดเบิดเบิดที่ไปยังเบิดเนี่ยที่เป็นสีนี่
อัน
ตะกับดำพ่วงอยู่เนี่ย ว่า
โอ้ยโอ้ย ตัวผู้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวว่าใส่เหมือนกัน
ใช่แน่นอน
ทั้งหมดเนี่ย
ถังเดียวสิ
เออ เตรียมไว้กี่ถังเลยเตรียมไว้ถังเดียวไม่สิ ไป
ผู้เชี่ยวชาญ
ไปไป
จับมือเดียวเลย
มา เตรียมไว้ถังเดียวไปใส่ถังเดียวถัง ถังไอ้นี่ฟางเด้อ นะ โอ้ยสีก็ลามเจาะเลย สีเขียว
ครับมื้อนี้เฮามาเบิ่ง ระบบเพาะฟักเนาะครับ อันนี้เป็นมื้อนี้เพาะปลาคาร์ฟเนาะครับ ที่ฉีดเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเพาะฟักนะครับ อันนี้คือถังเพาะเนาะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ในถังนี่ครับ แล้วไข่มันก็สิหล่นออกมานี่นะครับ ไข่ตัวใดที่มันบ่ติดฟูเนาะครับ ถังระบบเพาะนะครับ อันนี้พ่อแม่พันธุ์เพิ่นใส่ได้นี่เนาะครับ อันนี้ปลามันก็สิรัดกันได้เนี่ยเนาะครับปลาคาร์ฟ อันนี้โฟน้ำไปจังซี่ครับ ไข่มันก็ติดในฟางเนาะครับ ไข่หลายครับ ไข่เต็มเลยครับ แล้วเขาเจ้าอยากจะฟูฟางลงไปใส่ใน ระบบเพาะฟักนะครับในถังเลยครับ เกษียณ พอเป็นลูกปลานี่เนาะครับ นี่คือผสมเทียมนะครับ ครับคือถังเพาะฟักปลาครับ ฉีดไปเมื่อวานนะครับ น้ำก็จะโฟอย่างนี้แหละครับ ก็จะเวียนนะครับน้ำ ครับนี่มันรัดกันครับ ไข่ปลาก็จะประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมันก็จะเป็น เป็นลูกเป็นตัวอ่อนนะครับ รัดกันครับ ปิดไปก่อนครับ เดี๋ยวทีมงานเขาจะมาออกแล้ว ปิดไปกันกันไม่ให้มันโดดเนาะครับ นี่ก็เสียวมาใส่ในนี้เนาะครับบัดนี้ แยกพ่อแม่พันธุ์ขึ้นบ่อครับก็สิใส่ไว้ในนี้อันนี้ก็จะเป็นน้ำวนเนาะครับ อันนี้ก็กันบ่ให้ลูกปลามันหลอดลงในระบบเนาะครับน้ำก็สิหล่นลงท่อขึ้นไปครับ ลงไปในระบบ กะสิเวียนมาใส่เองเนาะครับพอระบบกรองกะสิเวียนมา อันนี้ก็จะมี มันมีใส่สี่ถังเนาะครับ นี่ครับน้ำนี่ออกมาสิครับออกมาจากระบบเนาะครับ มีต้นออกมาจากท่อใหญ่ นี่ก็จะเป็นระบบน้ำระบบลมอันนี้น้ำลมเนาะครับนี่ จะเป็นน้ำเวียนครับระบบน้ำวน โอ้เดี๋ยวผู้ฟ้ามาใส่ไว้นี่เนาะครับ ไม่ค่อยที่แตกเป็นตัวอ่อนครับ เป็นคนสีลงบ่อดินเลยเนาะประมาณสามหมื่นนะครับเดี๋ยวสีลงในบ่อดินเนาะครับ ถ้าผมจะเป็นโซนบ่อดินเนาะครับ เดี๋ยวตอนเราฟางออกห้องไฟมาเบิ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็ เอาผู้ฟางออกจากถังแล้วเพาะแล้วนะครับกระสิมาไว้ในถังเพาะฟักสิเนาะครับ อันนี้คือไข่ในนี่นะครับ ไข่ปลาปลาคาร์ฟนะครับ ใส่ใบ ไอ้กะทิเวียนน้ำนะครับกับลมครับ มื้อเศร้าหมดแล้วครับก็ดีแตกเป็นตัวครับมอไข่ครับ ไข่เต็มอยู่ครับเนี่ย ไข่ปลาคาร์ฟครับ อันนี้ก็จะเป็นพา โอร่อนแก้วนะครับ กันให้ลูกปลามันหลอดนะครับ มันก็สิลอดลงไปในน้ำนะครับเป็นระบบมันครับ มันจะเป็นลมนะครับ น้ำก็สิเวียนออกสินะครับ ลมกับน้ำครับตัวนี้จะเป็นลมนะครับ ระบบลม ตัวนี้จะเป็นน้ำครับ น้ำก็ที่วนอยู่นะครับหมุน เพื่อว่าบ่ให้ไข่มันเสียนะครับ นะครับ น้ำหล่นลงนี่ครับ ปลามันเป็นตัวแล้วก็ซีได้เนาะครับ นะครับระบบเพาะฟักเนาะครับเดี๋ยวมือก็เป็น ตรงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแล้วครับฟักเป็นตัวแล้วครับ มาเมืองทั้งผีเนาะครับ ทั้งผีก็มีครับ นี่ครับไข่ นี่มาครับไข่ปลาครับ นี่ครับ ใสๆเหลืองๆเนี่ยครับคือไข่ปลาครับ นี่นะครับไข่ปลาคาร์ฟครับผมนี่เป็นไข่ติดเนาะครับ ไข่ลอยไข่ติดครับ ใส่ปูจังซี่นะครับใส่ ระบบเพาะฟักครับ ปลามันก็จะประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เป็นโตแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ เอาไว้ในถังประมาณ สองสาม มื้อนะครับจนกว่าสิเอาลงในบ่อดินเนาะครับ เป็นบ่อดินนะครับ นี่เป็นระบบเพาะฟักนะครับ ถังก็มีอยู่นี่ประมาณแปดถังครับ น้ำมันก็สิเป็นน้ำวนเนาะครับผม วนลงไปในบ่อพักข้างล่างครับแล้วก็สูบขึ้นมานะครับสูบมาเครื่องแล้วก็เวียนลงมาสิครับ น้ำเขาก็จะเปิดบ่แห้งครับเปิดพอดีนะครับพอน้ำเวียนนะครับตกลงครับ เดี๋ยวถ้ามันเป็นตัวแล้วเดี๋ยวเขามาเบิ่งเนาะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ่งครับ ตอนลูกปลามันฟักเป็นตัวแล้วเนาะครับ มื้อเช้าครับก็เป็นตัวแล้วครับ